สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ อยู่ช่อง Durian Channel สวนป้าสานะครับมาอัปเดต อ่า อี พี พิเศษให้เพื่อนๆให้ดูกันนะครับ ก็คือ แนะนำรีวิวเพื่อนๆบำรุงซิงค์ก่อนเข้าหน้าหนาวนะครับสำคัญยังไงเกี่ยวกับต้นทุเรียนเรานะครับผม อันนี้ผมใส่ซิงค์มาสองรอบแล้วนะครับ กับแคลเซียมโบรอนนะครับ วัสดุก็คือหาง่ายๆตามท้องตลาดทั่วไป แชมพูเลยนะฮะ ขจัดรังแคแล้วก็ แคลเซียมโบรอนเป็นน้ำนะครับ ปุ๋ยน้ำทั่วไปธรรมดานะครับผม ปรากฏผลปรากฏเห็นผมให้เห็นให้ดูเลยนะครับ ก็คือ ยอดแตกกระจายมากครับ ก็คือรากขยายเร็วมากช่วงหน้าฝนนี้นะครับ ผมปลูกใส่สวนให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับ ต้นสลดก็มีต้นหนึ่งนะครับ รากแช่น้ำนิดนึงครับ นี่ก็คือ ยอดใหม่ของเพียรพรที่เป็นทุเรียนแลที่ผมปลูกอยู่นี่นะครับผม ก็ ไป ใส่ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่านี่ฮะต้นข้างหลังนี้ใหญ่แล้วนะครับเลยเข่าแล้ว ปลูก ตอนตั้งแต่ สามสิบเซนไม้บรรทัดหนึ่งนะครับ เล็กๆไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แล้วแต่ ต้นที่เราจะได้ลำดับขั้นตอนนะครับ ก็ ทำไงก็ได้ครับ ผมก็ ทำให้โตต้นโตได้อยู่แล้วนะครับ ถือว่าต้นเล็กหรือว่าต้นอะไรก็ตาม แต่ว่าต้องหาพื้นที่ปลูกสักหน่อย นะครับ แล้วก็การจัดการก็ต้อง เน้นสักนิดหนึ่งเพราะว่าพันธุ์เราก็เป็นพันธุ์พิเศษที่ หากันมานะครับ เป็นพันธุ์ที่สะสมนะครับ สะสมมากับพระเครื่องเลยฮะเพื่อนๆนี่ฮะเดี๋ยวผมจะไปใส่ให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะฮะ ว่าวิธีการใส่ใส่ไงบ้างนะครับผมนี่ก็คือ เป็น แชมพูนะครับขจัดรังแคใส่ไปเหยาะหนึ่งก็พอนะฮะต่อ น้ำหนึ่งฝักบัวนะครับผมนี่ครับผม นี่ครับเหยาะเดียวพอนะฮะไม่ต้องเยอะครับผม เราไม่เน้นเยอะเพราะว่าเดี๋ยวต้นมันจะสลดนะครับ เพราะว่าผมตอนแรกก็เทสก็ไม่ได้เยอะอะไรมาก แล้วก็อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพักกล้องนิดนึงนะครับ พอดีถือมือเดียว นะครับถือมือเดียวอาจจะถือไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับผมพักกล้องนิดนึงฮะ พอโคนเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ไปใส่กันได้เลยนะครับ ต้นละไม่ไม่มากหยอครับ แค่นิดเดียวพอครับ เดี๋ยวกลับกล้องเนี่ยนะครับพอให้มันแบบทั่วๆเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ต้นใหญ่แล้วก็ถ้าต้นใหญ่ ก็จะลาดไปเยอะหน่อย อันนี้ต้นโอ้ยกำลังแตกสวยนะนี่ เดี๋ยวก็ลาดเข้าไปนะครับ ให้รากเขาขยาย มันช่วยในการสร้างรากการเจริญเติบโตของรากได้ดี แคลเซียมโบรอนตัวนี้นะครับผม กับตัวซิงค์ช่วยทำให้ต้นปรับอุณหภูมิ ไม่ช็อกอากาศช่วงหน้าหนาวนะครับ ซิงค์นี่ เขาจะดีมากเลยนะครับ อันนี้ทุเรียนใหญ่หน่อยนะครับ ทองพิพัฒน์โอ้ใบแตกหมดแล้วนะครับผมนี่ครับมาแล้วครับได้ปุ๋ยพิเศษเข้าไป ใบแตกเพียบเลยนะฮะจากพักต้นต้นใบแทบไม่มี รากเขาไม่เดินเดินช้าหน่อยเพราะว่าตัดรากขุดออกเยอะ นะครับผม มีปัญหาเรื่องรากขุดเราก็ต้องได้ตัดออก นะครับ ใส่ต้นอื่นก็ได้นะฮะอะโวคาโดก็ได้ จัดไปครับจัดเต็มไปเพื่อเพื่อนๆช่อง ค่ำหน่อยนะครับพอดีผมเพิ่งทำงานหนักมาจากงาน อ่าอยู่ไฟ service อีซูนะฮะก็ มีงานดีแล้วครับผม ดีกว่าไม่มีงานนะครับผม นี่ครับใส่ได้ทุกต้นนะฮะตอนนี้ก็งานก็กำลังมาครับกำลังมาเหมือนเดิม รถอีซูเริ่มมาเหมือนเดิมครับก็รู้สึกดีใจอยู่ครับผม แล้วก็ใส่ซิงค์ต้นนี้ไปครับที่ใบสลดหน่อย เขามีปัญหาเรื่องระบบรากให้ รากเข้ามาเร็ว นี่ครับผม รากเขาแช่น้ำก็เลยรากอาจจะเสียหายหน่อยฮะรากอาจจะดำหน่อย ผมก็ต้องใส่เร่งเข้าไปหน่อย ต้นอื่นก็แค่เหยาะเดียวฮะเหยาะ นิดเดียวพอไม่ต้องมากอะไร ครับผม เอาแบบพอกำกาพอฮะ เพราะว่าเขากำลังจะใหญ่ทุกต้น เราก็จะเน้นสักหน่อยอันนี้ กบทองคำพรมบางก็กำลังใหญ่นะครับผม เน้นกบหน่อย ครับผม กบเสร็จก็ไปต้นนี้ต่อเลยสาวสวยกำลังใหญ่ สาวสวย ครับกำลังใหญ่แตกยอดดีกิ่งดีแตก นี่ครับกิ่งล่างก็แตกมาแล้ว เขากำลังเป็นทุเรียนที่พัฒนาสุดยอด อยู่ที่มุมกำลังดีครับผมก็เลย อ่า อะโวคาโดก็มีหลายพันธุ์นะครับเวียดนามก็มีนะครับผม เวียดนามก็เยอะเลยสองสามต้น อย่างละพัน อันนี้เลดตัวท็อปเราเลยนะครับผมเลด โอ้กำลังใหญ่ครับหลังหลังจากสลดไป เดี๋ยวช่วยเข้าลิงสักหน่อย สลดไปช่วงหนึ่งครับผม เพราะจะมีปัญหาเรื่องรากไม่ค่อยเดินเท่าไหร่ครับ ก็เลยต้องช่วยดูแลเขาไป นะครับแล้วก็ ดูทุเรียนเล็กนี้หน่อย เติมเข้าไปหน่อยก็ได้ครับทุเรียนเล็ก เติมซิงค์ไม่ให้เขาช็อกช่วงอากาศเปลี่ยน ส้มยูสุด้วยก็ได้ นี่ก็จะเสร็จแล้วครับผมเป็นการเสร็จพิธี นะครับผมก็ เพื่อนนะครับที่ติดตามช่อง Durian Channel สวนป้าสามาณที่นี้ครับก็ เดี๋ยวผมจะไปให้พาเพื่อนไปนั่งมุมทุเรียนกันเลยแล้วกันครับ มีไม่มากต้นครับแต่เน้นพันธุ์ที่เป็นแรแรจริงๆแล้วก็ต้นก็จะโตเร็ว แลแล้วก็โตเร็วแล้วก็สวยนะครับผม โตเร็วมากครับแต่ ไอ้ต้นนี้น่าจะ อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรกาบอะไรสักอย่างเนี่ยครับที่ชื่อเขา เอาไว้ต้านโควิดกันนะครับก็ ก็แซงแต่ว่าเดี๋ยวมันก็แซงคืนครับ กลุ่มทองคำเอกบพิกุลเดี๋ยวก็แซงคืน เพราะว่าผมใช้สูตรผมเองก็เนี่ยครับ มาดีเป็นพุ่มแล้วครับผม แค่เดือนเกือบจะสองเดือนแต่ยังไม่ถึงสอง สองน่าจะวันที่สิบสองเนี่ยนะครับผม จัดทรงพุ่มได้แล้วเดี๋ยวก็ถ่างออกขึ้นเป็นต้นมะม่วงเล็กนะครับผมก็ทรงจะเป็นมะม่วงเล็ก ทำเบ็ดต้นเตี้ยนะครับที่นี่ก็เดี๋ยวผมไปรีวิวการตัดแต่งกิ่งให้ดูเพื่อนๆแต่ละขั้นตอน นะครับผมจะไว้กิ่งที่ให้มันใหญ่เร็วแล้วก็เน้นกิ่ง นะครับไม่ได้ตัดทีเดียวให้หมดเลยนะครับ อย่างนั้นอายุการใช้งาน อายุ ยืนมันจะเหลือน้อยมากกิ่งมันจะทิ้งกิ่งแล้ว ความคุ้มค่าในการจัดการการบริหาร การบริหารกำไรผลประกอบการ มันก็จะน้อยลงไปถ้ากิ่งมันเหลือน้อยเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูว่า เหลือกิ่งก็พอสมควรก็เยอะพอสมควรแล้วก็เรามีกิ่งที่ ให้ค่อยๆแต่งตามลำดับปีอย่างเช่นเจ็ด สิบ สิบห้าอะไรเงี้ย ไม่ให้กิ่งมันเหลือน้อยเกินไปในอายุสิบปีมันจะทำได้หรือเปล่านะครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามช่อง Durian Channel สวนป้าสามาณที่นี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กด Subscribe กดแชร์ด้านล่างนี้ได้นะครับผมผมก็จะ เน้นแนวทางที่มันคุ้มค่าแล้วก็ไม่ใช่แนวทางทุเรียนเยอะนะครับเป็นเน้นพันธุ์นะครับ สะสมพันธุ์กันนะครับผมที่หลังบ้าน แล้วก็ที่สวนใหญ่ก็เดี๋ยวจะทำเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ขอบคุณครับ